ขปูน
อะไร
ทำไมมีแต่คนเอาของมาให้แกคะ
อ้าว คนมันจะเด่นอะมา ทั้งกลุ่มมาเนี่ยก็รู้เดี๋ยวผู้ชายจะมองใครมันยังเห็นอยู่หลักฐานมันทนโทษ
เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย เฮ้ยคนนั้นโคตรหล่อเลยอะ
อะไรอะคะ
ให้ครับ
ให้ให้ฉัน
ใช่ครับ
ทำไมวะ
คุณเป็นไข้ไม่ใช่เหรอครับ
ฉันเป็นไข้ฉันเป็นไข้
ไม่เป็น
ไม่ได้เป็น
เออไม่เป็น
เชื่อผมเถอะครับคุณเป็นไข้ ไข้ที่ชนคนที่ใช่ครับ
อีฮังเล มึงก็วิ่งเข้าห้องน้ำสิแป๊บเดียวเอง เออแป๊บนะคะ
เสียดายมาก
ฉันเป็นไข้
ขปูน
อะไร
ทำไมมีแต่คนเอาของมาให้แกคะ
อ้าว คนมันจะเด่นอะมา ทั้งกลุ่มมาเนี่ยก็รู้เดี๋ยวผู้ชายจะมองใครมันยังเห็นอยู่หลักฐานมันทนโทษ
เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย เฮ้ยคนนั้นโคตรหล่อเลยอะ เขาพูดอะไร อุ้ย
อะไรอะคะ
ให้ครับ
ให้ให้ฉัน
ใช่ครับ
ทำไมวะ
คุณเป็นไข้ไม่ใช่เหรอครับ
ฉันเป็นไข้ฉันเป็นไข้
ไม่เป็น
ไม่ได้เป็น
เออไม่เป็น
เชื่อผมเถอะครับคุณเป็นไข้ ไข้ที่ชนคนที่ใช่ครับ
อีฮังเล มึงก็วิ่งเข้าห้องน้ำสิแป๊บเดียวเอง เออแป๊บนะคะ
เสียดายมาก
ฉันเป็นไข้